คอลัมน์คนปลายซอย กฎหมายจะใช้กับใคร ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโค-กระบือท่านว่าได้บุญด้วยนิยามนั้นแพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ลงความเห็นนักโทษทักษิณอาการรุนแรงขั้นวิกฤตอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ฉะนั้นยังต้องอยู่ในความดูแลใกล้ชิดของแพทย์ต่อกับผบ.เรือนจำและอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่เห็นชอบด้วยและอนุมัติให้นักโทษทักษิณนอนโรงพยาบาลตำรวจต่อครึ่งปี จนถึงวันพักโทษนั้น บุคคลใน3หน่วยงานนี้ภายใต้รัฐบาลเพื่อไทยเศรษฐาถือว่าได้บุญด้วย ได้มากกว่าทำบุญไถ่ชีวิตวัวควายซะด้วยซ้ำ เพราะวัวควายเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานแต่นักโทษทักษิณเป็นสัตว์ประเภทมนุษย์ ฉะนั้นทั้งแพทย์โรงพยาบาลตำรวจทั้งผบ.คุกทั้งอธิบดีราชทัณฑ์ย่อมได้บุญมากกว่าหลายเท่าตัว นายเศรษฐาในฐานะนายกพันตำรวจเอกทวีในฐานะรมว.ยุติธรรมจะร่วมอนุโมทนาในกุศลปล่อยสัตว์นี้ด้วยหรือไม่ก็ตามถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียจากพยักหน้ารู้เห็นให้ลูกน้องกระทำโดยตรงอยู่แล้ว 21 เมษายน 2567 กรุงเทพจะมีอายุ 242 ปีคุกเมืองไทยสร้างในรัชกาลที่ 5 แถวแถวสี่แยกประตูผี ย้ายมาเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพอยู่ลาดยาวทุกวันนี้นั่นอายุราวๆ130 กว่าปียังไม่มีนักโทษคนไหนสร้างเกียรติประวัติคู่ควรแก่การจารึกชื่อไว้เลยก็นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนี่แหละ คู่ควรกับการได้รับการจารึกชื่อติดกำแพงคุกไว้เป็นเกียรติประวัติแห่งวงตระกูล สืบต่อไปภาคหน้าว่าเป็นนักโทษหนึ่งเดียวในโลกที่มีรัฐบาลและนายกเป็นสมบัติของตระกูล ศาลลงโทษจำคุก 8 ปีฐานโกงชาติโกงแผ่นดินได้รับพระมหากรุณาพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ 1 ปี แต่ด้วยหมอกับราชทัณฑ์ใต้อำนาจรัฐบาลเศรษฐาทำให้นักโทษทักษิณไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว จึงเป็นเกียรติประวัติสูงยิ่งของคุกไทยและรัฐบาลไทยที่ได้รับใช้นักโทษผู้มีอำนาจบริหารประเทศเบ็ดเสร็จผ่านรัฐบาลของตนและนายกในคอก แต่ก็บอกแล้วในคำว่ากรรมคือการกระทำเป็นคำกลางๆทำดีก็เรียกว่ากรรมดีทำชั่วก็เรียกว่ากรรมชั่วผู้ใดกระทำกรรมแบบไหนสุดท้ายแล้วต้องเป็นผู้ได้รับผลกรรมแบบนั้น ทั้งหมอทั้งผบ.คุกทั้งอธิบดีราชทัณฑ์อาจจะมีอานิสงส์ไปถึงนายกและรัฐมนตรีด้วยก็ได้ เพราะต้องไม่ลืมทักษิณใช่ว่าได้รับการพักโทษเพราะเกณฑ์อายุ 70 โดยตรงแต่หากเจ็บป่วยถึงขั้นวิกฤตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จะกินข้าวจะขี้จะเยี่ยวจะล้างหน้าจะแปรงฟันจะลุกจะนั่งต้องมีคนช่วยดูแลตลอดเวลาตามเงื่อนไข เมื่อมีที่อยู่ที่พักเป็นหลักแหล่ง มีญาติรับหน้าที่อุปการะดูแล จึงครบเกณฑ์ให้พักโทษ นอกจากคุกไปเป็นนักโทษนอกคุกอยู่บ้าน แต่ในที่สุด ทั้งหมอโรงพยาบาลตำรวจ ทั้งผบ.คุก ทั้งอธิบดีราชทัณฑ์ ทั้งรัฐมนตรียุติธรรม รวมทั้งนายกเศรษฐากำลังเข้าตำราทำบุญได้โทษ โปรดสัตว์ได้บาป เพราะนับแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่ราชทัณฑ์อนุญาตให้พักโทษทักษิณขั้นวิกฤตที่ว่าอาจอันตรายถึงชีวิตได้ทุกขณะนั้น ทักษิณหายเป็นปลิดทิ้ง เปิดบ้านรับแขกต่างประเทศเปิดประตูให้นายกในข้อเข้าคารวะ นอนวิมานชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจครึ่งปี หมอรักษาไม่หาย บอกว่าป่วยขั้นวิกฤต แต่พักโทษปุ๊บครึ่งปี หมอไม่มีน้ำยากลับหายปั๊บ นี่หมายถึงอะไร หมอมีจรรยาบรรณก็อาจจริง แต่ห่วยทางการวินิจฉัยโรคและการรักษา หรือสมคบกับราชทัณฑ์แซงแจ้งอาการไม่สุจริต เพื่อช่วยให้ทักษิณไม่ต้องกลับเข้าคุก ใช่อย่างนั้นหรือไม่ ตรงนี้สังคมกังขาทันที กับผลวินิจฉัยแพทย์ที่ว่าวิกฤต เพราะมันสวนทางกับพฤติกรรมนักโทษที่ว่าป่วย แสนจะเริงร่า นี่เป็นใบเสร็จแจ้งกรรมทางสังคม ที่หมอโรงพยาบาลตำรวจผบ.คุก อธิบดีราชทัณฑ์สมควรสะสมไว้คนละ1ใบเป็นเบื้องต้น ส่วนจะเป็นใบเสร็จแจ้งโทษหรือแจ้งคุณผมบอกแล้ว ถึงยุคใครทำกรรมอย่างใดไว้ ย่อมเป็นผู้ได้รับผลแห่งกรรมอย่างนั้น และนี่เป็นใบเสร็จแจ้งกรรมทางสังคมใบที่2วันนี้แหละ จาก 14-16 มีนา ทักษิณนักโทษป่วยขั้นวิกฤต ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ออกจากที่คุมขังแทนคุกคือจันทร์ส่องหล้า นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปเชียงใหม่ ท่ามกลางกระบวนการเสื้อแดงคืนชีพจัดแถว แดงทั้งแผ่นดิน เดินเข้าไปรอต้อนรับ คนป่วยขั้นวิกฤตไปเปลี่ยนบรรยากาศก็น่าเห็นใจนะ ผมป่วย นอนแค่วิการเดียวอย่างเซ็ง ทักษิณถึงแม้จะนอนระดับรอยัลสวีทครึ่งปี ไม่ต้องใช้เงินตัวเอง เพราะใช้บัตรทอง เงินภาษีกูก็เยอะ ยังไงก็ต้องเซ็ง ก็น่าเห็นใจ เปลี่ยนสถานที่ไปนอนงับโอโซน PM 2.5 ที่เชียงใหม่ซะบ้าง เผื่ออาการจากขั้นวิกฤต จากที่เคยเห็นผิดจะได้กลับเห็นเป็นชอบบ้าง แต่คุณหมอโรงพยาบาลตำรวจ ผบ.เรือนจำ และอธิบดีราชทัณฑ์เห็นโปรแกรมกิจกรรมนักโทษป่วยขั้นวิกฤตหรือยัง ถ้าเห็นอาจป่วยขั้นวิกฤตแทนได้นะ กำหนดการ VVIP พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 14-16 มีนาคม 2567 วันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม 2567 9:30 น.เดินทางมาถึงสนามบินเชียงใหม่ เดินทางไปดูที่หน้าพืชสวนโลก บริเวณใกล้ร่มสักรีสอร์ท เดินทางไปพืชสวนโลก 12 นาฬิการับประทานอาหารกลางวัน ร้านช้างม้อยกาแฟ เดินทางไปดูของแม่ข่าอำเภอเมือง เดินทางไปดูหนองเขียวห้วยหยวกใกล้โรงเรียนกรีนเลค เดินทางไปหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สาอำเภอแม่ริม 16:30 น.รับประทานอาหารเย็น ร้านเจียดทงเซ้งสาขาฟ้าห้าม เดินทางกลับบ้านกรีนวัลเล่ วันศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2567 8:30 น.เดินทางไปกราบเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ เดินทางไปตลาดวโรรสกาดหลวง 12 นาฬิการับประทานอาหารกลางวัน ร้านข้าวซอยเสมอใจ 14 นาฬิกาเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษสุสานอำเภอแม่ออน เดินทางไปยังสนามกอล์ฟอันพราย เดินทางไปสุสานวัดโรงธรรมอำเภอสันกำแพง เดินทางไปบ้านชินวัตรอำเภอสันกำแพง 18 นาฬิการับประทานอาหารเย็น งานเลี้ยงบ้านกินวัลเล่อำเภอแม่ริม วันเสาร์ที่ 16 มีนาคม 2567 8:30 น.รับประทานอาหารเช้า ร้านกาแฟโออิซิส 10 นาฬิกาเดินทางไปไนท์ซาฟารี 11:30 น.รับประทานอาหารเที่ยง ลำลีที่ขัวแดง 14:30 น.เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร นี่ก็คือกิจกรรมของคนป่วยวิกฤต อันอาจอันตรายถึงชีวิตได้ตามความเห็นแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ และความเห็นร่วมของผบ.เรือนจำและอธิบดีราชทัณฑ์ขอบคุณมากท่านทักษิณที่ช่วยทำให้ความกังขาสังคมต่ออาการป่วยของท่านชัดเจนยิ่งขึ้นว่า แพทย์ผู้รักษาที่โรงพยาบาลตำรวจซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพและยึดมั่นในจรรยาบรรณแพทย์หรือไม่ และชัดเจนขึ้นว่าผบ.คุกกับอธิบดีราชทัณฑ์มีอำนาจเหนือศาลจริงศาลสั่งจำคุกแต่ราชทัณฑ์มีวิธีการทำให้นักโทษไม่ต้องติดคุกอาศัยเพียงระเบียบราชทัณฑ์ก็ปล่อยนักโทษออกจากคุกได้ ทำให้วันนี้ประเทศไทยมีสถาบันอำนาจเกิดใหม่ในยุครัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยเป็นอำนาจที่ 4 นอกจากสถาบันบริหารสถาบันนิติบัญญัติสถาบันตุลาการแล้ววันนี้มีสถาบันราชทัณฑ์สังกัดกระทรวงยุติธรรมเป็นพ่อทั้ง3สถาบันเรียบร้อยแล้ว นี่ถือเป็นใบแดงแจ้งโทษหรือเป็นใบเสร็จแจ้งกรรมทางสังคมต่อแพทย์ต่อราชทัณฑ์ต่อรัฐบาลก็ได้ ฐานทำให้นักโทษคนหนึ่งเหนืออำนาจเหนือกฎหมายและเหนือหัวคนไทยทุกคนวันนี้ถ้ายอมให้นักโทษทักษิณอยู่เหนือกฎหมายได้แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่ใจคนอื่นทุกๆคนต้องอยู่ใต้กฎหมาย เพราะเงินกูก็มีเพียงแต่กูไม่เลี้ยงหมาเท่านั้นแหละ คอลัมน์คนปลายซอย